ลูกหละตั้งอกตั้งใจออกมายืนอยู่หิมพี่เออ
โอ้ย
มันหิมมันอื่นมันคือมาตายมันเนี่ย
โอ้ยตกห่านตายทั้งแม่ทั้งลูกเลยแม่กูจะสมน้ำนามัน
เอาละยิ้มยิ้มยิ้มสักก้อนก้อนที่ล่ำเออนั่นแหละ
โอ้ย มันยิ้มบ่งาม
ยิ้มหมองามจังไหน
มันยิ้มบ่งามหรอเขาเบิ่งแล้ว
แม่นบ่ยิ้มจังสิแม่ละ
โอ้ย เอาลำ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 
เอาเป่าเป่าแค้น โอ้ยฝ่าเอ้ยฝ่าห้องคอยทางนั้น
โอ้ ย คือว่าจะให้ลูกลำอยู่เนี่ย
เอาคอยเทียบเสียงขอย่านมันรับมาถือแค้น
เว้ย
เอาปะ
หมอบุญจันทร์ตึงเตือนตันเทิง อาว
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
สิได้เป็น
เดี๋ยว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 อันเดี๋ยวเดี๋ยวลำลำเรื่องหยัง
เอาชีวิตว่องเวียน
ชีวิตวงเวียนจะได้สิหมอบุญจันทร์
เอาก็พระเอกเนาะ
อุ้ยบุญจันทร์นี่พระเอกวงเวียนชีวิตจะเป็นบ้าที่
อุ้ยมึงสิบ้าให้
คนละเรื่องนี่หนูดิคนละเรื่องนี่
เอาบ้าให้เอาน้ำตีซื้อซื้อซื้อกับสีแพงแท้
บอ บอยบ่ให้เอาน้ำเลยเว้ย
อย่าเอาน้ำมันกันลูก
เอา ไปเอาเสียจังไดแม่
บ้าเอาแล้วเอาเปลี่ยนใหม่ก็
เปลี่ยนว่าจังได
บรรจุนนั่น
โอ้ย
หมอบรรจุน
โอ้ยมันมันจะล่ำได้บ่ล่ะ
ไม่ได้บ่ได้ก็ลองบ่
โอ้ยเว้ยเอาละ
หมอบรรจุนทั้งเตือน ตันเทิง อาว สิได้เป็นสาวหัวใจหนาว หนักหน่วง
โอ้ย มึงหัวหาแม่มึงทีแล้วเนี่ย มึงคือหาวแต่แม่มึงเสียวผัวไหมที เขารับซื้อมาหัวขวนนี่ไหม
บรรจุนวะนี่แม่
กระบัดจุนนะตัวมึงว่าให้กูกูเอาบักบุญจันทร์น่ะ ไม่
โอ้ย
มึงคือสอรอเท็ดหวยต่อย
โอ้ยโอ้ย
ตั้งแล้วเว้ย
โอ้ยโอ้ย
ว่าว่าหูจักภาษีภาษาคนเฮ้ยลูกอีเพียน
ไปหนาเว้ย
แม่
โอ้ โอ้ เล่นฮอตแม่เลยหรือ
แน่นอนละ
ลูกอีเข็ม โอ้ย
เข็มแมวไหนเมียกู
จักแล้ว ยังมือเศร้ามือหนึ่งว่าแม่แม่มากินข้าวแม่ก็วางสั่นสะดอก
นั่นละภาษาเขาเว้ากันผัวกับเมีย
โอ้
มึงจักนะมึงเออตาอีตาอีอยู่หันมึงที่ทุกข์ตายแล้ว
จักแล้ว โอ้ เอาเว้ย
เอาละรับ
โอ้ยเข้มเออ โอ้ย ลูกล่ำหอดใสเหรอแม่
โอ้ยเข็มเอ้ยแม่มึงยังไหน หมอบัดจุนทั้งตื่นตันทั้งหาวบักปอบ ที่มาเข็มเข็มอยู่ไหน
ก็ก้อยเว้ย
เป็นน้ำบักซีล่านี่ละ
แม่แม่กับพ่อแม่ลูกกับพ่อลูกนี่เลยเนี่ย
หมอบรรจุนทั้งเตือนตันเทิงอาว สิได้ไปเห็นสาวหัวใจหนาวหนักหน่วง โอ้ยพี่สิไปลงควงในขบวนมวนซืนเมื่อคืนนี้พี่บอดนอน ย่านหลายเดยันแต่เธอหนีไปผูกลักซ้อน บนไม่ให้ใช้ขม ไปลงลมใจจิตต่อชายให้ไม่มาอ่าง พี่หากวางแผนไว้ เก็บไว้ในหัวใจความหวังอายไปมีตอง
โอ้ยเว้ย
โอ้ยมันสิสมหวังบ่ย้อนความรอพี่น้อยแถมยังด้อยวาสนา เปรียบเจ้าคือดอกฟ้าอายมีค่าแต่เพียงดินยานบ่ยินยอมรับหับพี่ชายผู้หมายสอน นี่เป็นตอนของเท้าหมอบุญจันทร์ผู้ฝัน
บันจุนบันจุนมันช่างบ่มีมันสมองเถอะ เหยียบข้อเอาดิล่ะ
พี่น้องเอ้ยบักบันจุนมันหลงซื้อเจ้าของ
หลงอะไรมันสวนดูหลาย
สมลำนาแม่มัน
นี่เป็นตอนของเท้าหมอบรรจุนผู้ฝันไป
<laughs> มีแต่ฝันกับไฟละมึง
สร้างวิมานในหัวใจ วาดมโนภาพไว้หมายได้ห่วมขเนย อีกอันหนึ่งยันลายเดยันแต่ใจนี่ถูกเยย แกล้งจะเลยให้เสียหลักแนวตัวไปลงมักไฟฟันจันจาง ตอนนี้ละเศร้าไว้ขอสงบจิตใจ สิไปรวมขบวนแห่ง โอ้ยแสงแดดพวมเริ่มแก่ตั้งขบวนมวนฟอนคนไปทอนบอนสนาม เสียงกองเพี้ยนลันตาอาม ทั้งวัดจัดขบวนพวกสาวนวลสาวนิดทิศไขกะไปเกียง ฟังแต่เสียงดังกองเขาตีกอง เริ่มสิแหง โอ้ยจับว่าเสียงหยังแน่คนจะโยงหูกอง คงเห็นน้องแห่ขบวน เอ้ย เดนอ นี่
ตบตีนนะพี่น้อง
ว้าย ตบมือ
เฮ้ยดิ
อย่าตบไปเด้อพี่น้องอย่าตบเด้อมันคนละคณะกับข่อย
มาตบกระทางเอา ไป เขาโล่งหมอแช่
ฮะ
เขาโล่ง
เอาเป้าแล้วเอาเขาลงรถบ่
เรื่องนี้ละเขาว่าทำที่ทำซากดอกล่ำแล้วเขาเขาโล่งแล้วดอกหมอแช่
เอาที่เผาย่ำไหนบาดดิ
พ่อแม่มันพุ่น
อ๋อ
ต่อว่าไม่เรื่องไม่เล่า
เอาเบาเขาลงเลยไม่แต่เผาเถอะเลยเว้ย
สมมุติน้ำไปตามเรื่องตามเล่าให้พี่ให้น้องเขาเข้าใจลูก เว้าให้ละเอียดอ่อน ขนบนบน้อมนะนบนะนบคนเป็นนะเพชรเจเดเจเดคือเขาบังไหมเลยคุณตีนยันเราเนี่ย
โอ้ย ตั้งดูเลย
สำบายดีเด้อพี่น้อง
เออนั่นแล้ว
ผมบันจุนน้ำเอิญโน่นสำล้านเป็นบ้านอยู่ถือว่าแม่
เออนนสำล้าน
บ้านเดียวก็บักบุญจันทร์ตัวเนี่ย
ว่ายมันอยู่คนละคุ้มดอก อย่ามาเสียง
<laughs>
ยังบ่ท่านมีครูอยู่ห่วมพอเลยน้องใจพ่วมของอยู่บ่เศร้า มักผู้สาวบ่ได้ต้านบ้านหวยปานอยู่ไกลกันพ่อแม่เอ้ย แต่ใจเฮาสัมพันธ์มักตั้งแต่เป็นเด็กน้อย วาสนากับข่อยโรงเรียนเดียวเที่ยวเขา
เดี๋ยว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  ล้ำเรื่องหยังก่อนดิ
เอา
เรื่องหยังก่อนล้ำเนี่ย
ชีวิตวงเวียน
ชีวิตวงเวียนมีสิวาสนา
เอากับผู้สาวมันน่ะเด็
วาสนานี่ผู้สาวบักบุญจันทร์นางเอกวงเวียนชีวิต มันคนละเรื่องนี่อยู่เนี่ย
บุยบุย อีวาสนามึงมันลูกผู้ไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกผู้ใหญ่บ้าน
อีวาสนากูนี่มันลูกพานโลกเว้ย
ลูกไผ่กับบ่ได้เพราะว่ามันคนละเรื่องมันต้องคนละซื้อ
บุยบุย
คอยบ่ให้เอาน้ำ
บ่ให้เอาติ
บ่
ลาเปลี่ยนเราบ่เอาดอกวาสนา
เปลี่ยนมาจังไหนแม่
สนาวาด
เจือ
เอาน้ำหัวปอด
โอ้ยไก่กูนี่จังไรบ่ได้ทีเดียวนี่
ว้าไปใกล้ๆนี่ละเอาสนาวาด
เอา
สนาวาดกับข่อยโรงเรียนเดียวเที่ยวเขาห่วม ตัวผมยังจำความอดีตหลังครั้งนั้นยังจำมันบ่มอยู่ใจ ตกมือนี้ก็ได้เป็นฮีประเภทนี้ ชาวบ้านมีการจัดแห่บุญบังไฟเสิง เป็นคุมเทิงหรือคุมไตเอินกันไปร่วมหมู่ สนาวาดสิหูว่าทางอายไฟหาบ่น้อนอ
<laughs> ขันมึงมุ้ยแม่มึงลืมซื้อนางเอกแค่มึง
สนามละ
แม่ มื้อนี้ก็เป็นมือบุญห่วมทอนเฮาดิแม่
เออมื้อนี้มือบุญบังไฟเพิ่นสิแห่ขบวนแล้ว
อเมนบัวตองไปทางใดก็แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบัวตองใส่อยู่เนี่ย
เอากระน้องมันนี่เด้
น้องไผ่
น้องบักบันจุนนี่เด้
เออยี่บัวตองมันน้องบักบุญจันทร์เนอะเว้ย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  เว้ยเว้ย
เอาเอามึงสิว่าให้กูน้ำจักโต
บ่แล้วคอยบ่ให้แล้ว เว้ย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 
เปลี่ยนก็ได้เว้ย ไม่กูว่าน้ำมึงมึงดอก
เปลี่ยนไปยัง
ตองบัว เอิ้นน้องเวลามันไปหาเรียกเปียกใครอยู่ใส่เอิ้นหาใช่ไหม
ตองบัวเอ้ยมาเด้อลาเด้อหอดเวลาแล้วอยู่ใส่น้อบาดน้อ
ใช่ละ ตองบัว
น้ำตา เสียงน้อย ย้อยใจพาควรวันเจ้าวิวา
อืม
ย้อนหลงคารมแม่ออกหลอกให้ไฟลาสิกขาพอสิกออกมาเขาเอาผัวจอย
อืม อืม อืม
แม่
เออ
หาขันใดให้ข่อยลงนะ
เอา
อืม
เฮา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 เออ
ย่อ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 
อืม
โอ้
เออ
อุจักควมเนาะ
ไอ้ขันว่าเฮาเฮานอนมับเลย
โอ้
อืม
เอา
อืม โอ้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยว
จังที่เราพี่น้อง คุยเรื่องอีล้านเข่ากรุง ไม่กินยากินยูหรอกกินก๋วยเตี๋ยวก็หมักแอปเปิ้ล
อืม
เออจ้าจ้าจ้า
โอ้ ย อยากยำปลาหมึก
โอ้ย
อยากอันนั้นอยากอันนี้ปลาหมึกกับมะมี่ดอก ดมจิ้นเอาอยู่ใสผู้อยู่ทางนอกคุณ
อืม
ฮะล่ะ
อื
แล้วเราผู้ใครปลาหมึกอ่ะ
ม อืม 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 อืม
โอ้ย
อืม อืม อื
อ้าว
ม
มันมันเป็นแต่เลี้ยงอยู่ตัวล่ะ
คอยกระยู่ได้น้ำคุ้ยนี่แหละ
โอ้ โอ้
จากที่ละคุ้ยมันหูจักควบมันหักเจ้าของ
โอ
เนี่ยมือเศร้ามือแรกก็อาศัยคุ้ยนี่ละเลี่ย
้ โอ้
โอ้
อืม
ยยอด
อืม
เนี่ยจังที่ละเออ
โอ้ย
อืม มัมมัม
โอ้ย
จะเป็นหูจักควบมั้ย
มัมมัม
โอ้ย โอ้ย
แล้วมันหักเจ้าของอุบาทอุพาโล
อืม
ว้าย รถมาเรียกแต่อีน้องแนกกู
โอ้
หยุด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 
ตีมันจะบาดแน่น่าละ
เออ
เออ เออเออเออ
มึงอย่ามาเลี้ยแต่ของแม่กูไหล
เออ
พันมึงแน่จริงมึงเลี้ยของกูเพียว
อืม
โอ้ย
อืม
เออ
เหม็นเงี้ยว
โอ้ยพ่อก็รู้เรื่องหรอแม่ควายตัวเนี่ย
มันก็มาหูแล้วคุ้ยเนาะ
คนกับควายคนละภาษาเราก็จัดการมันเอง
เออ นะ
เฮเมโจได้ เฮเมโจได้
แย่เหม็นปาก
โอ้ยควายก็เหม็นเป็นฮะเนี่ย
ไว้ไม่ดักเว้ย
มามา
เถียงอีก
เพื่อนก็มีดัง
มา
โอ้
อืม
ไม่ยังไป
อ่า
จัด
โอ้ยปวดขาเลย
ปวดขากะนอนสันตัว
โอ้
อืมอยากนั่ง
คุ้ยเอาเงินมาคุ้ยมา
ควาย เอาเงินควาย
ใช่ล่ะ
พี่กัน
เอ้ย
ใช่ล่ะ
เอาเงินกันมาคาบเอารถ เออ
อ่า
นั่นละ
ตัวข้างหลังตัวข้างหลัง
ตัวทางหลัง
ตัวข้างหลัง
อ่า หาจะดึงหาง
โอ้ โอ้
ข้ากินเส้น หนังควายกูเหยียบขาด
ให้นั่งจะเข้านะ
โอ้เอาบอกได้ถูกไหม
นั่งกับนั่งอ่ะก็สินั่งนำเงิน
อ้าว พี่น้องเคยเห็นบ่ควายนางเศร้าเมื่อยอ่ะ
อ่า
ป้าตัว
เออนั่งทับหำเจ้าของ
ผมลำนามัน โอ้เรื่องอีลานี่เฮ็ดแปลกๆโอ้ควายนางเศร้าเมื่อย
แปลกว่า ไอ้ก็จะสั้นละเนาะ
มีน้ำซ้ำแปลกฮอดผู้ขี้ควาย
เนี่ย
จะตายติจังใส่หมวกกันน็อก
เอาก็ใส่นั่นตัวข้าแต่มันตกลงมาก็คอหักตายตัวคันบ่ใส่หมวกกันน็อกอ่ะ
จะหาเว้าอันใส่หมวกกันน็อกต้องขี่รถมอเตอร์ไซค์
คือวางซั่น
บ่เคยได้ยินเสียงเอ่อขี่รถมอเตอร์ไซค์เปิดไฟใส่หมวกกันน็อก
โอ้ยมันบ่มีมอเตอร์ไซค์ขี่ใส่ควายมันสิผิดไผล่ะ
เอา จะบอกนักเลงปานนั้นไหมล่ะ
นักเลงอะแล้ว
เจ้ายังล่ะ
เอาอะแล้ว
โอ้มีปัญหาติ
มีน่ะเราปัญหา
ปัญหายัง
อยากถามว่า
ถามยัง
ไก่ตัวหนึ่งมีจักขา
เด็กน้อยก็หูจัก
มีจักขา
สองขา
ไก่สองตัวมีจักขา
สี่ขา
ไก่สองขามีจักตัว
ฮะ
ไก่สองขามีจักตัว
ตัวเดียว
บ่แมน
จักตัว
มีสูตัว
โอ้ย
โอ้มนำหนาเจ้าควายข่อยก็หัวเราะเจ้าแล้ว
ไม่ถามขึ้นเนี่ย
ถามโลด
ถามขึ้นเนี่ย
ถามโลด
มีบ้านหลังหนึ่งมีหมาอยู่ตัวหนึ่ง
เออ
ฟังขางนี่โรงฆ่าสัตว์
อืม
ฟังขางนี่ตลาดสด อยากทราบว่าหมามันจะไปทางไหน
โอ้ยผีบ้าก็ตอบได้ดอก
นั่นยัง
มันก็ไปตลาดสดนั่นตัวมันสิไปยังโรงฆ่าสัตว์มันก็ย่านตายเป็นตัวหมา
ผิด
มันไปใส่สนะ
มันจะไปใช้กับเรื่องของหมาคนจะไปยุ่ง
โอ้ยโอ้ยถามแบบนี้ถามแบบใดว่าง
ถามแบบหมอหมอ
โอ้ย ขั้วไผ่เนี่ยขั้วไผ่เนี่ย
กล้วยบักบันจุน
เอามายังบัตร
อ้าวคนไปใส่มันก็ไปหันละคุ้ย
เอานี้จะว่าเอาแบบนี้บ่พอใจ
อ้าวบ่พอใจจังไหนล่ะ
ขั้วจะจะขึ้นมาทั้งเวทีคน
อ้าวคนพามันมามันก็มาอันตัวคุ้ยแม่
แมน
โอ้ยมันมาแม่นดอกลำแบบนี้มันมาใส่บ่ได้เลยดิ
ไม่ได้จังไหนเขาสิขี้คุ้ยไปหน้า
เขาสมมติเอาซื้อกันเลยหรอกขั้วบ่จำเป็นต้องคนสมมติทั้งหัน
เวทีเสียงอีสานเวทีไม่ใหญ่นกได้นี่
เอาเวทีไม่ใช่นกคุ้ยขึ้นมากก็สุดบ่ได้สิ
คุ้ยไผเกาะ
คุ้ยบักบันจุน
อ๋อคุ้ยลูกเจ้า
จ้านวดมันคัดเหียน
โอ้ย
จ้า
นี่ตะขี้เหียนอีหลีแล้วหนังไก่เหี่ยวเมียคุ้ยตัวนี้แม่
เอ้า โอ้ยตายแล้วคุ้ยกูฆ่าพิษแล้ววะ ตายแล้วตายแล้วกล้วย
โอ้ โอ้ย
นั่นไปว่าแล้วเจ้าอย่ามายองอย่ามายง
เกือบหายใจบ่ออก
เห็นไหม
โอ้ตาย
มันมันซ่อนซื่อๆนี่มันสิเลี่ยสำนี้คุ้ยตัวนี้
โอ้นี้โอ้นี้โอ้นี้
ปัจจุน
ว่าจังไดแม่
เอาไปขายซะลูกเอาไปขายซื้อมอเตอร์ไซค์ซะ
โอ้ยหาบ่จะค่อยสิซื้อบุกควายตัวนี้
เฮ้ยคอยไปตลาดนัดอยู่มือนึงเขาให้คอยอยู่
ให้หลายปานใด
หมื่นหนึ่งผุ่น
บาทมือหนึ่งจะคือบ่ขาย
บ่ได้มากเด้
เจ้าเสียหลายปานใด
สามพัน
อ๋อ
ไอ้ล่ะเอาไปขายแน่
ได้ได้ได้
ไม่งุ่มไว้นะอีหยังก็ได้ตาข่อยก็บ่เสียใจข่อยดิไปเนี่ยจังสี่เหรอจังสี่แล้ว
แม่นแม่นแม่น
ยายยาย
เอ๊ะ
เอาสิถ้าไปขายปลาสัตว์นั่งอยู่ ว่าไปยังอีกป่ะเนี่ย
ค่อยค่อยเห็นดอกไม้
มันเป็นยังไง
บ้า
มามามามันบ่มีเงินดอก
มันเหลียวหาปลาสะอาด
นี่
นี่เดี๋ยวพาเคียงหัวนางที่เสื้อเลยอยู่นี่เดี๋ยวเออไปไปไป
โอ้ยเพิ่นเห็นเพิ่นถามข่าว
เดี๋ยว
เออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวควายตัวนี้มันดื้อมันมึนมันยางไปก็จะมันลม
เออ เออให้ในสัน
ใส่หมวกกันน็อกให้ควายก่อน
โอ้ยจะเห็นแปลกได้ตัวเว้ย
ไม่
โปะโปะโปะน่ะ
เออ
เป็นไงบ่เนี่ย
โอ้ย
รอบขอบรอบขอบ
โอ้ยบัดใส่กันหมวกกันน็อกแล้วมันคือจังมาใช่ปะเนี่ย
เอ้า
เอ๊ะแต่ว่าสงสัยว่า
ไม่ยัง
มันเป็นตัวผู้ตัวแม่เช็คเบิ่งเครื่องในมันก่อน
เออ
โอ้ยเป็นเล้าหลุดหลุดอยู่คือสิมันตัวผู้
ว่าไงกูนับบังกันอะคุ้ยนี่มันคือพวกคือพวก
เอา เจ้าไปยังยาย
นับบังคุ้ย
นับบังให้ยัง
เนี่ยมันคือตัวใหญ่แท้สนอกมันไผเป็นคุ้ยโอ้หากินแม่มึงเอ้ยว่ามันผู้ใดเป็น
ไปล่ะ
บักแพ้ โอ้ยบักคุ้ยเอ้ย
ว่าว่า เอ้า
คือว่าได้มักแท้
เดี๋ยวเอาเงินกัน
ฮะ
มากนั่นละแน่จัง จ้า
โอ้
เอาเงินก่อน
โอ้ยจังไหนจังบ่มีมารยาทการเว้าจาปานนั้น
เอาบ่มีมารยาทจังไหนเดี๋ยว
หานว่า
บักคุ้ยจังไหนอยู่นี่
นี้ เอามันก็เป็นควายอีหลีแม่
เป็นคุ้ยกับสร้างข่อยบ่ให้ว่า
เอาว่าให้ว่าจังไหนข่อยว่าแล้วมันคัน
หลานข่อยหยุด
ร้านก็สร้างแล้วคันเจ้าเป็นข่อยก็เสือนี่อีควายนี่แหละ
โอ้ โอ้
เนาะ
แม่